สวัสดีครับ พบกับผม SportTV อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ชี้มวยเด็ดศึกมวยมันส์สนั่นเมือง วันที่ 25 มิถุนายน 2567 มีคู่ไหนน่าเล่นบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ คู่ที่ 1 เพชรศรีธนนชัย สอตระกูล พบกับเพชรภูไทย เกียรตินิเวศ พิกัดน้ำหนัก 102 ปอนด์เพชรศรีธนนชัย อายุ 15 ปี ส่วนสูง 162 เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี ชกมาแล้วมากกว่า 50 ครั้ง น้ำหนักที่ชั่งได้ 50 กิโลกรัม เป็นมวยเข่า เตะต่อยแรง เข้าในล็อกรัสตี เหนียวแน่น บูดุดัน เดินติดติดดี ด้านเพชรภูไทย อายุ 16 ปี ส่วนสูง 163 เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดสกลนครชกมาแล้วมากกว่า 40 ครั้ง น้ำหนักที่ชั่งได้ 52 กิโลกรัม เป็นมวยขวา เปิดเกมเตะขวา ต่อยขวา เข้าในล็อกรัสตี เหนียวแน่น บูดุดัน เดินติดติดดี ผมชอบไปทางเพชรศรีธนนชัย คู่ที่ 2 ซุปเปอร์บอล เกียรติฉัตรชัย พบกับรุ่งพานุ แสงบารมี พิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์ซุปเปอร์บอล อายุ 17 ปี ส่วนสูง 170 เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดตาก ชกมาแล้วมากกว่า 60 ครั้ง น้ำหนักที่ชั่ง 56 กิโลกรัม เป็นมวยขวาเข้าในเหนียว เปิดเกมจับปล้ำตี บูดุดัน เดินติดติดดี สไตล์ห่วงเชื่อมสองด้านรุ่งพานุ อายุ 16 ปี ส่วนสูง 174 เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดสงขลาชกมาแล้วมากกว่า 50 ครั้ง น้ำหนักที่ชั่ง 57 กิโลกรัม เป็นมวยซ้ายครบเครื่อง กล้าได้กล้าเสียใจเกินร้อย ผมชอบไปทางซุปเปอร์บอล คู่ที่ 3 เพชรวังหิน ลูกพญาไกรภักดี พบกับนิเชา นุ้ยสี่มุมเมืองพิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์เพชรวังหิน อายุ 19 ปี ส่วนสูง 171 เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้วมากกว่า 100 ครั้ง น้ำหนักที่ชั่ง 65 กิโลกรัม เป็นมวยขวาเข้าในเหนียว เปิดเกมเตะต่อย ปล้ำตีแข็งแกร่ง บูดุดัน ปลายแข็งแกร่งกว่า ด้านนิเชา อายุ 19 ปี ส่วนสูง 177 เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้วมากกว่า 60 ครั้ง น้ำหนักที่ชั่ง 65 กิโลกรัม เป็นมวยสูงยาว เข่าแหลม ปล้ำตีแข็งแกร่ง ขวางหน้า เสียบแรง ปลายมีฮึด ผมชอบไปทางเพชรวังหิน คู่ที่ 4 สถานฟ้า เจเชียงใหม่ พบกับหนึ่งพิชิต ชอ เที่ยงธรรมพิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์สถานฟ้า อายุ 37 ปี ส่วนสูง 165 เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้วมากกว่า 100 ครั้ง น้ำหนักที่ชั่ง 60 กิโลกรัม เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง มวยไทยศอกแรง รอสวนรัดเอวตี เหลี่ยมหักเคดี เก๋าเกม ด้านหนึ่งพิชิต อายุ 25 ปี ส่วนสูง 168 เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ ชกมาแล้วมากกว่า 100 ครั้ง น้ำหนักที่ชั่ง 61 กิโลกรัม เป็นมวยซ้าย ฝีมือจัดจ้าน ดักสาดแข้งซ้ายแรงหมัดศอกคม หลักเหลี่ยมดี ลูกชายตะเกียบทองสิทธิโอ ผมชอบไปทางหนึ่งพิชิต ก็จบลงไปแล้วนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ชี้มวยเด็ดศึกมวยมันสนั่นเมือง วันที่ 25 มิถุนายน 2567 ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากสนใจเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ สมัครเปิดบิลเพียง 100 เท่านั้น เข้ากลุ่มฟรี ท่านใดที่ไม่อยากพลาดข่าวกีฬาดีๆ ครบจบในที่เดียว วงนอกวงในครบจบสำหรับวันนี้ผม SportTV ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ